ไปดูกันต่อนะครับสำหรับข่าวต่อไปกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ประจำวันนี้ไปรับชมกันครับ
เรากลับมาที่สถานการณ์รายงานโควิดทั่วโลกกันนะคะ ในวันนี้นะคะก็ยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสิบสามล้านเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะคะ ไปดูตัวเลขของประเทศที่ทุกท่านจะเห็นไฮไลท์เป็นสีแดงๆเนี่ยนะคะ สหรัฐอเมริกา บราซิล เม็กซิโก ก็ยังเป็นหลายประเทศที่เรายังเฝ้าติดตามค่ะ และที่น่าสนใจเนี่ยนะคะ ยอดผู้เสียชีวิต เพิ่มไปถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปด ราย รวมแล้วก็ยังคิดเป็น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แม้ว่าโดยรวมๆทั่วโลกเนี่ยนะคะ ผู้ติดเชื้อจะดูมีแนวโน้มลดลง แต่ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยยังคงสูงอยู่ทีเดียว แล้วก็ในส่วนของสหรัฐเองเนี่ยนะคะ ดูแล้วเนี่ยตัวเลข สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รายนะคะ ที่รายงานการเสียชีวิตในส่วนของวันนี้ด้วยนะคะ เอ่อ ภาคของทวีปเอเชียนะคะ ประเทศที่เรายังติดตามต่อเนื่องก็คืออินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย เมียนมา เกาหลีใต้ กัมพูชาเองก็มีรายงานวันนี้ สี่สิบ รายเลยทีเดียวนะคะ ก็ยังเป็นหลายประเทศที่เรายังคงติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ รายงานสถานการณ์ของประเทศเรานะคะ ผู้ป่วยใหม่รายวันของวันนี้คือ เจ็ดสิบสอง รายค่ะ แล้วก็เป็นการติดเชื้อภายในประเทศ หกสิบสาม ราย ติดเชื้อจากต่างประเทศเดินทางเข้ามา เก้า รายนะคะ และทั้งหมดนี้เป็นผู้ที่พบจากระบบโรงพยาบาล สี่สิบสาม ราย เป็นการคัดกรองเชิงรุกในชุมชนพบ ยี่สิบ ราย ก็รวมแล้ว เจ็ดสิบสอง รายนะคะ ไม่มีผู้เสียชีวิตรายงานในวันนี้นะคะ แต่ว่าผู้ป่วยที่ยังรับการรักษาอยู่ก็คือ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด รายค่ะ มีอาการหนัก ยี่สิบสอง ราย และจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอีก แปด รายนะคะ โดยหลักๆอยู่ที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและนครปฐม
ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสบายใจได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับภาพรวมในวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผู้ป่วยรายใหม่ที่เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสอง รายนะครับจึงทำให้มีผู้ป่วยยืนยันสะสม สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ รายนั่นเองยังไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นรายงานสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ประจำวันนี้ครับวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเรายังมีภาพของความทรงจำดีๆสำหรับเมื่อวานนี้นะครับกับการเดินทางมาของวัคซีนโควิด สิบเก้า จากซีโนแวคและแอสตราเซเนกาไปชมกันครับ
ผมกราบเรียนว่าวัคซีน ไม่ว่าจะวัคซีนล็อตไหนก็ตาม เป็นวัคซีนของคนไทยทั้งประเทศ ผมขอบคุณท่านอุปทูตขอบคุณในส่วนของ เจ้าหน้าที่สำนักงานนะครับ และขอบคุณไปยังประธานาธิบดีจีน นายกรัฐมนตรีจีนด้วยนะครับ ที่ได้ ได้ ให้ความสำคัญให้ความเอาใจใส่กันในสิ่งที่รัฐบาลได้ ได้ ประสานไปนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็ถึงแม้วัคซีนจะเข้ามาแล้ว อย่าลืมหน้ากากหน้ากากอย่าถอดบ่อย ถึงแม้จะมีวัคซีนมาแล้วก็ตามเนี่ยมันก็ต้องใส่หน้ากากเหมือนเดิมมาแหละจนกว่าโรคโควิดมันจะหายไปจากโลกใบนี้นะหรือมันสามารถควบคุมได้นะผมไม่อยากจะไปตำหนิท่านนะ
นี่แหละครับก็เป็นภาพความทรงจำดีๆนะครับรออีกไม่กี่วันนี้นะครับคนไทยทุกคนก็จะได้มีโอกาสในการรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า กันแล้วนะครับ
WeRnews ข่าวในมือคุณ